New Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย Color of Time สามเฉดสีใหม่จ้า อ๋อสี่สี original ยังมีขายเหมือนเดิมจ้า
ทางบริษัทไทย Honda จำกัดนะครับ ได้ทำการเปิดตัวโมเดลพิเศษอย่าง Honda Forza สามร้อยห้าสิบ Dark Gravity ที่ไม่เพียงแต่มีการปรับปรุงสีสันและก็ตกแต่งใหม่เท่านั้น แต่ยังมีไฮไลท์ที่สำคัญก็คือการเพิ่มระบบกันสะเทือนใหม่นะครับ ที่เป็นความร่วมมือกับทาง Hyper Pro Suspension Technology จากประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเอง สำหรับ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ Dark Gravity นะครับ จะเป็นการนำเอาพื้นฐานตัวรถ และก็สเปคมาจากรุ่น Road Sync ครับ ที่ถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดของสายการผลิตในซีรีส์ Forza สามร้อยห้าสิบ ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบ เอช เอส วี ซี นะครับ ที่มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อกับตัวรถได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง ในขณะที่ระบบพื้นฐานต่างๆของ Forza สามร้อยห้าสิบ Dark Gravity จะเหมือนกับรุ่นมาตรฐานทุกประการครับ จะมีระบบ เอช เอส ที ซี หรือว่าระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ มี เอ บี เอส ด้านหน้าและก็ด้านหลัง ระบบไฟแบบ แอล อี ดี รอบคัน ช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี พื้นที่ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ แล้วก็รวมไปถึงระบบ Honda Smart Key นะครับกุญแจรีโมท แล้วก็ขุมกำลังจะเป็นแบบ อี เอส พี Plus ครับ ขนาด สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะครับ ระบายความร้อนด้วยของเหลว จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดนะครับ แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปครับ ไฮไลท์ที่สำคัญก็คือการปรับแต่งระบบกันสะเทือนหลังแบบใหม่นะครับ โดยได้ Hyper Pro Suspension Technology นะครับ จากประเทศเนเธอร์แลนด์ มารับหน้าที่ในการปรับจูนโช้คอัพด้านหลังใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่ารุ่นธรรมดานะครับ โดยทางผู้ผลิตได้เผยว่าโช้คอัพหลังอันใหม่นี้จะช่วยเสริมสมรรถนะในการขับขี่ที่สนุกสนานมากขึ้น และยังมีการปรับแต่งพิเศษที่เข้ากันได้ดีกับภาพรวมของตัวรถอีกด้วยนั่นเอง ในส่วนของการตกแต่งพิเศษอื่นๆนะครับ จะเป็นหน้าที่ของทางแผนก เอส ทู ซี ครับ ที่เป็นแผนกตกแต่งโดยตรงของบริษัท และยังมีผลงานในการสร้างโมเดลพิเศษบนผลิตภัณฑ์ Honda มาอย่างต่อเนื่องนะครับ และยังเป็นผู้ผลิตในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งที่ได้รับมาตรฐานจากโรงงานนะครับ โดยเจ้า Forza สามร้อยห้าสิบ Dark Gravity คันนี้จะมาพร้อมกับธีมสีดำเข้มที่ตัดกันด้วยสีม่วงครับ แล้วก็มีการประทับตา Hyper Pro Suspension Technology นะครับ เพื่อบ่งชี้ถึงความพรีเมียมของตัวรถอีกด้วยนั่นเอง ราคาของรถรุ่นนี้นะครับ ได้เปิดตัวอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ คนที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ทาง Honda Wing Center ทั่วประเทศครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป